สวัสดีครับ พบกับผมเกินไป อีกแล้วนะครับใน Minecraft โอ้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเอ้ย เอาชีวิตรอด อี พี ที่สี่แล้วครับ โอ้เพื่อนเพื่อนดูดิ แม่งเอ้ยไม่หายทั้งตัวเลยเนี่ย เปิดคลิปอยู่ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะเพื่อนๆดูดิ โอ้โหนู่นนู่นนู่นใครวะนั่น เออ โอเค เพื่อวันนี้จะไปหาอาหารตัดไม้นะเพื่อน ร้อยมันเช้าดีๆก่อนอุ๊ยปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็ขุดหินไปพลางนะเพื่อน โอ้โหพัง แล้วเดี๋ยวข้างล่างนี้เราจะทำเป็นห้องใหญ่ๆนะเพื่อน แล้วก็หิมะก็หยุดตกแล้ว จะลงไปข้างล่างนะเพื่อน โอ้ creeper นั่นไงท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ ท่านผู้ชมดูลาดิ เอ็น พี ซี นี่หว่า สวัสดี โอ้ดูดิ ดูดิ โอ้โห เอมเบอร์ แม่งเอ้ยเจ็บ เราขี่ ลาม่าได้ไหม ไม่ได้ว่ะ งั้นเราไปตัดไม้ก่อนเพื่อน อู้ ช่วยจำกันด้วยนะบ้านอยู่ข้างหลัง ลงอีก ยาฮู โอ้ไม้เบิร์ช เราต้องไปตัดไม้ตรงไหนดี บ้านอยู่ทางนี้ บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น โอ้สะพานชนกัน อาบน้ำกันเห็นกันทุกที แม่งโคตรแก่เลย เฮ้ย หมู พิกกี้ สวัสดี เจ้าหมูน้อย โอ้ pickaxe ก็ไม่เอามา อาหารก็หมด จะแดกไก่ดิบแล้วเนี่ย ทางกลับบ้านอยู่ข้างหลัง วันนี้จะสร้างบ้านต่อเรื่อยๆนะเพื่อน แล้วก็ออกมาหาอาหาร อาหารเราหมดแล้ว โอ้ไป เพื่อนผมเงียบหน่อยนะ ไม่ค่อยคุยเลยเพราะว่ามันเพลินไง โมโร เพื่อนชอบไม้สีไหนมากกว่า ส่วนตัวผมชอบไม้ธรรมดามากกว่านะเพื่อน ไม้สีขาวมันแปลก ไม่ค่อยนิยมเอามาสร้างบ้านเพื่อน มันดูแบบ ไม่คลาสสิกอะ ผมชอบ ผมก็เลยชอบไม้แบบนี้มากกว่า ไปเอาไปแปรรูปอะมันจะสวย Wooden plank เป็นไม้โอ๊กธรรมดานะเพื่อน แอปเปิลผมยังไม่เคยได้เนี่ย ตั้งแต่เล่นมา ผึ้งก็ยังไม่เจอเลย กะจะเอาน้ำผึ้งสักหน่อยเพื่อน เดี๋ยวเราจะตามไล่ล่าผึ้งกันนะเพื่อนๆนะ วันไหน เราจะไปหาน้ำผึ้งกัน อี พี หลังๆนะเพื่อนๆ อาจจะได้เจอแน่ เพราะมันอัปเดตใหม่นะเพื่อนๆ ตัดไฟ โอ้ปกติเนี่ยเป็นของจริงชีวิตจริงนะเพื่อนๆ ตัดโคนก็ล้มทั้งต้นแล้ว ไม่ต้องมาเสียเวลาอีก ไม่มี gravity เอาเลย แต่ถ้าลงมดอะไม่แน่ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะ ลองเล่นแบบลงมอดดูนะเพื่อน อ้าวอ้าว พอก่อนงั้น จะรีบขึ้นไปสร้างบ้านนะเพื่อน เดี๋ยวเราหาอาหารก่อน หาหมูแล้วเดี๋ยวหาแกะอีก เตียงยังไม่ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพื่อน เฮ้ยไปไหนหมู ไปไหนดีพิกกี้ <coughs> ตาย อ๋อจะกินละ อย่างนี้ต้องเจอไม้เดียว ไม่หน่อย เอ๊ะ เอาเอาเอาเฮ้ย เกินไป เกินไป แม่งเอ้ย โอ้วิ่งทั่วเลยเนี่ย เกินอ๋อเกินไปเกินไปมึงไปไหน เป็นอาหารกันซะเกินไป เกินไป เฮ้ยอะไรนะ ผึ้งเพื่อนผู้ชมครับผม ผึ้งเฮ้ย อ้าวเฮ้ยมันไม่ทำอะไรวะ ผมต้องไปดูน้ำผึ้งนะเพื่อนๆต้องมีแน่ๆ โอ้ม้าด้วยเนี่ยเพื่อนดูดี เราจะเข้าไปใกล้ม้านะครับอ้าวเฮ้ย เมาส์ เอ้ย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 เพื่อนๆม้าพยศโอ้เมาส์ เมาส์ เอ้ยเอ้ยกูไม่มีโอ้เพื่อนๆดูนี่ได้ไปอย่างไม่ต้องหาอะไรกินน่ะ อ้าว หายพยศแล้วเพื่อนๆแต่เราขี่ไม่ได้เราไม่มีอานว่ะ จบเลย ไป ไปดีเอ้ยมันไม่เดินนะเพื่อนเพราะเราไม่มีอาน เวนเกิน เกินไป น้ำผึ้งก็หายากเดี๋ยวผมค่อยมาหาอีก part ต่อไปนะเพื่อนๆน้ำผึ้งอ่ะ ผมต้องกลับไปสร้างบ้านก่อนเนี่ย เดี๋ยวมันมืดเสียก่อน มันเลยเวลาเธอไม่มาหา รู้บ้างไหมว่าฉันคอย โอ้เพื่อนๆดูดิ มันจะไต่ยากไปถึงไหนเนี่ย เอาเอาเอา โอ้โห เฮ้ยผู้ชมดูดิผึ้งอีกแล้ว ลาด้วยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเราเมาส์ได้ว่ะ เมาส์ เราไม่มีสเน็คให้นะเว้ยโอ้โห มันเตะมันเตะ ผมชอบสีขาวมากกว่านะเพื่อน โอเคเล่นมาเยอะแล้ว ดูบ้านเราเดียวโคตรสวยอะ ชุบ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  โอ้แมงมุมอีกแล้ว ซอมบี้ด้วยเว้ย เพื่อนๆเราจะเอาไม้มาแปรรูปนะครับ ปั๊บ ออกมา โอเค หนึ่งชุดก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะมาสร้างบ้านต่อ ชุบ สวย ต่อไปจะปูพื้นด้วยหินนะเพื่อน ชุบอ๋อ ปูพื้นด้วยหิน โอเค ให้ดูสบายตาเพื่อนๆดู ปั๊บ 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 โอ้ดูสวยขึ้นมาเลยเพื่อนๆ ตรงนี้ด้วย จะปิดทำไมเนี่ยโอ้ มืดอีกแล้ว ไม่ต้องขุดออกไม่หมดเลยนะ โอ้เย่โอ้เย่ เย้ ขุดไป โอเค แปะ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  แปะ โอเคเพื่อนๆดูดิ สบายตาขึ้นเยอะเลยบ้านเรา โป๊ะโป๊ะ ขุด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  เราจะคราฟของนะเพื่อน ต้องต่อไปต้องคราฟ pickaxe ต้องคราฟขวาน โอเค เราต้องทำบันไดนะเพื่อนๆปั๊บปั๊บ ปั๊บ เราต้องทำบ้านสูงขึ้นไปอีกนะเพื่อนๆ ชุบ เดี๋ยวจะค่อยขยายบ้านให้กว้างนะเราจะทำสูงไปก่อน โอ้วิวดีมากเลยดูดูดิเพื่อนๆ สองกระโดดแปะ อ้าว เห็นเอ้ย โอ้ดูดีตาแดงๆเนี่ย อ้าว โอเค ชุบ ปุ๊บปุ๊บ กระโดดแปะ เอาอีกแล้วเพื่อนๆกระโดดแปะ กระโดดแปะ ชุบ คราวนี้จะมาปูพื้นนะเพื่อนๆ โอ้ โคตรสวยครับ ผมชอบไบโอมหิมะมากกว่า แม่งเอ้ย เพราะว่าไบโอมหิมะมันดูสบายตาดีเพื่อนๆ ผมเลยชอบมาสร้างบ้านแบบนี้มากกว่า มากกว่าพวกที่เป็นหญ้านะ อ้าวมันติดหัว โอ้โห พื้นชั้นแรกเราจะเอาเป็นหิน พื้นชั้นสองเราจะเป็นไม้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยพัฒนาบ้านเอาแคบๆก่อน โอ้ ตกอีกแล้ว ทอช ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ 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 วันนี้เราเอาแค่ชั้นสองก่อนนะครับเพื่อนๆ ต้องเอาไม้มาแปะ เอาเอา โอ้ มีบล็อกไม้ด้วย โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องคราฟรั้วมาอีกนะ โอเค บ้านพวกเราก็เสร็จแล้วครับ เสร็จครึ่งเดียวนะเพื่อนๆดูดิ ดูดิ โอเคเพื่อนๆเราก็ part นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ part ต่อไปเราจะไป ทำอะไรก็ รอติดตามผมด้วยนะเพื่อนๆนะ อ้าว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  อ้าวเฮ้ย แม่งเป็นไรเนี่ย บุ๊บ